ที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับชาวบ้านเนี่ยกลับมาดีใจเพราะว่าน้ำพุร้อนที่นั่นเนี่ยนะครับกลับมาพวยพุ่งอีกครั้งหนึ่ง
อืม
หลังจากที่เหมือนกับหยุดไป
แผ่นดินไหวใช่ไหมตอน
ค่ะ
แผ่นดินไหวตอนนั้นแล้วก็หยุดไปแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยนะตอนนี้น้ำพุร้อนกลับมาพุ่งอีกแล้วครับ
นั้นน่ะ ค่ะ
ผู้ร้อนเหมืองแร่คืนชีพค่ะ มาดูได้นะเจ้ากำลังเปิดแหมเจ้า น้ำใสแจ๋วมากค่ะ นี่ดูนะเจ้า ทุกคนดูนะเจ้ามหัศจรรย์ที่สุดหนึ่งเดียวในโลก สามารถปิดเองเปิดเองได้นะคะ อันนี้มันออกกี่โมงยังบ่ฮู้นะเจ้าตะวาหรือตะคืนก็ยังบ่ฮู้นะเจ้า
โอ้นี่ ปิดเองเปิดเองนะเจ้า
เออ
อันนี้หมอหัวเป็นตั้งเวลาไว้ก่อนนะเจ้า
<laughs>
ปิดไปเจ็ดสิบห้าวันเจ้า
เออแต่ก็น่าตื่นเต้นจริงๆนะคะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เอออยู่ๆมันก็พวยพุ่งขึ้นมาเองค่ะ
เออ นี่ชาวบ้านนะครับถ่ายคลิปแล้วก็นำมาแชร์กันในโซเชียลนะครับน้ำพุร้อนที่พื้นที่ตำบลเมืองแปงอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับบ่อน้ำพุร้อนบ้านเหมืองแร่นะครับนะหยุดไปเนี่ยเอ่อเจ็ดสิบห้าวันตั้งแต่ยี่สิบแปดมีนาคมที่มีแผ่นดินไหวเนาะตอนนี้ก็กลับมามีน้ำพุ่งออกมานะแล้วก็น้ำใสแจ๋วเลยเจ้าแต่มันฮ้อนนะเจ้า น้ำมันเกือบร้อยองศานะเจ้า
ค่ะอุ๊ย
ค่ะ
เดือด
เออนี่นะฮะพุ่งออกมาจากใต้ดินนะครับเชิญชวนให้คนมาเที่ยวกันแต่เขาบอกการกลับมาครั้งนี้อาจจะเรียกว่าดีใจได้ไม่สุดนะครับเมื่อท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองแปงแจ้งว่า ทางกรมทรัพยากรธรณีเนี่ยให้แจ้งประกาศเตือนแล้วก็ขอความร่วมมือประชาชนในพื้นที่รวมไปถึงนักท่องเที่ยวนะครับงดเข้าใกล้น้ำพุร้อนดังกล่าวในระยะกว่าเจ็ดเมตรไปก่อนเป็นเวลาเจ็ดวันนะก็ขอถึงสิบเก้ามิถุนายนนี้ก่อนละกันเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่น้ำพุร้อนมีแรงดันสูงนะครับอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับดังนั้นก็ขอชมจากระยะแบบว่าห่างนิดนึงแล้วกันนะเว้นหน่อยสักห้าเมตรเจ็ดเมตรสิบเมตรว่ากันไปนะครับนะซึ่งก็อันนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เดี๋ยวก็จะได้มีการพัฒนากันต่อไปนะครับนะอันนี้ก็เป็นเหมือนกับเล็กๆตรงนี้เนาะเออนะครับ
ค่ะระวังไว้ก่อนก็ดีค่ะเพราะว่าเห็นบอกว่าน้ำก็อุณหภูมิที่มันมารอบล่าสุดเนี่ยคือมันร้อนกว่าเดิม
ค่ะ
ใช่มันร้อนกว่าเดิมใช่ไหมโอ
หลายองศาอยู่นะคะ
ค่ะ
้อ่า
เออก่อนหน้านี้สักเก้าสิบสี่องศาแต่ตอนนี้เกือบร้อยองศา
นะก็ไม่รู้ว่า คือไม่รู้ว่าข้างใต้มันอะไรยังไงเนาะเหมือนกับมีการสะสมจนปะทุขึ้นมาหรืออะไรยังไงแต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็คือเดี๋ยวรอดูว่าถ้าเกิดมันเสถียรเมื่อไหร่อ่าก็ค่อยพัฒนาต่อยอดเป็นแหล่งท่องเที่ยวกันต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าถ้ามันถึง
ค่ะ
ร้อย องศานี่ก็คือจุดเดือดของน้ำแล้วอะนะ
อืม
เนาะ
ผุด ๆ แล้วนะ
ครับ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ